สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมแนะนำนี่เลยครับกลุ่มแอดเอกนะครับผมมีสมาชิกถึง 100,000 คนเลยนะครับผมต้องการซื้อขาย ID หรือ ID ดองเพชรติดต่อแอดมินเอกพัฒน์ชูจิตได้เลยนะผมรับรองปลอดภัย 100% เลยนะผมลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChinLi Channel นะครับผมอยู่กันกับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มตู้ step ตู้นี้เลยนะผมตู้คิดนะฮะจริงๆผมว่าจะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะผมแต่ว่าผมมัวแต่ทำคลิปมือใหม่อยู่นะผมก็เลยยังไม่ว่างอัดแล้วก็ยังไม่ว่างตัดคลิปนี้นะผมก็เลยเลื่อนมาเป็นวันนี้แทนนะครับผมสิ่งที่อยากได้จากตู้นี้นะผมนั่นก็คือตัวคิดแน่นอนครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะผมนั่นก็คือ100เศษนั่นเองนะผมจะได้เอามายัดใส่ตัวละครแชงค์นะเวลาที่เพชรใน ID นี้หมดเนี่ยผมก็จะได้ทำการแจกนะครับผมให้กับผู้ชมทางบ้านนะฮะมีสิทธิ์ได้เข้ามาลุ้นกันแล้วสามารถที่จะเอาแชงค์ไปเล่นได้ในเลเวล 80 นะฮะก่อนที่จะเข้าไปดูกันในคลิปนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปนะฮะแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองด้วยนะครับผมครับผมถ้าพร้อมแล้วไปลุ้นกันในคลิปเลยครับ โอเคครับผมก่อนอื่นเลยก็มาดูกันที่ตู้นี้กันก่อนนะฮะตู้นี้มีทั้งหมด5 step นะผมใช้ทั้งหมด step ละ50เพชรนะผม step ที่3จะฟรีนะฮะส่วน step ที่4เนี่ยจะได้เศษนะครับผมก็แปลว่า1รอบนะผมจะใช้ประมาณ200เพชรนะฮะสุ่มได้ทั้งหมดแค่2รอบเท่านั้นนะผมจะไปทั้ง2รอบเลยนั่นก็คือ400เพชรนะครับผมก็มารอดูกันนะผมว่าผมจะได้คิดทั้งหมดกี่ตัวนะฮะโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลย มาประเดิมด้วย step แรกนะครับ โหมาคนเดียวแต่กล่องทองกล่องทอง โอเคถือว่าใช้ได้แต่ธงดำปีนะผม <laughs> มันจะมีลุ้นไหมเนี่ย32 GR นะผมฟองเยอะมาก ภูล่ะ ภูทองนะผมมีลุ้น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  โอ้โหมาก็4ดาว1ตัวแล้วผมสายวิ่ง ตัวอะไรวะ เลจูนะผมอะไรจะมาคู่กับจัดเหรอ โอเคตัวต่อไปก็เกลือ จะมีมาอีกไหมนะ step แรกส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่นะฮะไม่คิดว่าจะได้คิดเลยนะผม น่าจะยากผมน่าจะยากโอเคได้มา1ตัวโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าเป็น step แรกที่แบบไม่แย่นะผมโอเค step ต่อไปเป็นการันตีตัวหน้าตู้1ตัวนะผมมีจัดมีเลลี่แก่แล้วก็มีคิดนะผมโอ้มาเป็นตี้นะฮะ กล่องทอง โอเคธงแดงธงแดง32ไหมอ่ะหรือ27 27นะครับผม ภูทองไป ปึ๊บ ต้องมีสีดาวแหละเพราะว่ามันการันตีหน้าตู้1ตัวนะผมจะเป็นตัวอะไรนะ ขอเป็นคิดได้ไหมอ่ะ คนที่ได้ดีไปก็จะได้เอาไปเล่นคู่กับแชงได้เลยนะผมนี่ไงนั่นไงครับผมจัดหรือว่า นั่น ไม่เอา โอเค ได้มาเป็นจัดนะผมไม่เป็นไรฮะ อย่างน้อยก็ โอเค หมดคำจะพูดนะผม <laughs> คิดว่าจะเป็นคิดนะแต่ก็ไม่เป็นไรต่อไป step ต่อไปเป็น step ฟรี step ฟรีนี่คือไม่ต้องหวังเลยครับ ไม่เคยได้อะไรจาก step ฟรีเท่าไหร่นะผมโอ้โหกล่องดำปีเอ้ยกล่องน้ำตาลด้วยนะฮะ14 GR ฟูดำนะผมข้ามเลยแล้วกัน นั่นไงครับเกลือครับเกลือเห็นนะฮะ โอเค step ที่4เดี๋ยวนะ กด cancel ไปแล้วนะผม100เพชรนะอ่ะ150อันนี้รอบที่มันจะได้เศษนะผมอันนี้คือรอบที่จะได้เศษนะฮะ แปลว่าอาจจะไม่ได้ตัวละคร4ดาวด้วยซะมั้งเนี่ยรอบเนี้ย ข้ามไปเลยแล้วกันโอ้ยเกลือชัดๆโอ้ my god โอเค รอบสุดท้ายอันนี้การันตีตัวหน้าตู้นะผมขอให้เป็นคิดนะขอให้เป็นคิดเอาสักหลายๆตัวก็ยังดีนะผม มาเป็นตี้ กล่องทองต้องอย่างนี้สิแต่ทำไมธงดำวะ32 GR แต่ธงดำปีเลย ผู้ทองสวยงาม ยังพอมีลุ้นนะผม ไหนล่ะไหนล่ะไหนล่ะ คิดมาสิสัก2ตัวได้ไหม หืม ได้ไหมเนี่ย โล่โอเคคิด
Oh no!
เอาอีกแล้วนะผม นี่มันตู้จัดหรือเปล่าเนี่ย มันมีคิดในตู้นี้จริงหรือเปล่าครับเนี่ย เฮ้ย เกินไปเปล่าผมอยากได้คิดสักตัวก็ยังดีอ่ะอันนี้จัดมา70แล้วเนี่ย สงสัยผู้ชมทางบ้านจะได้เอาแชงไปเล่นกับจัดแล้วแหละครับโอเคเดี๋ยวขอถอยมาตั้งหลักแป๊บหนึ่งโอเคดู drop rate เลยครับผม มันเท่ากันหรือเปล่าอันนี้ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้ว อ้าว 1% เท่ากันนะ อันนี้คือหมายถึง step แรกถ้าเกิด step ที่มันการันตีอะ step ท้ายๆอยู่ไหนวะ step ที่5มันคือ 33.33% เท่ากันนะแต่ทำไม rate มันหนักไปทางจัดหมดเลยวันเนี้ย คิดไม่มาเลยนะ โอเค เอาใหม่เดี๋ยวผมรอให้ banner มันไหลไปทางคิดแล้วผมกดเลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เรามันไหล มาสิ มาแล้วกดเลยนะมาแล้วกดเลย เอ้ยโหมันเป็นจัดนี่หว่า <laughs> นึกว่าจะเป็นคิดโอ้โห ลางไม่ดีแล้วครับผมล้นขนาดนี้ธงนะวันนี้ก็ skip ไปเลย โอ้ยโคตรเศร้า ชีวิตทำไมมันเศร้าขนาดนี้เนี่ย โอเค step ต่อไปนี่มันการันตีตัวหน้าตู้นะครับผมก็ต้องมารอลุ้นนะฮะว่าจะได้คิดไหมนะฮะ ครบ2รอบเนี่ยจะได้คิดมาสักตัวหรือเปล่านี่ผมยังไม่มั่นใจเลยนะผมเดี๋ยวจะเป็นจัดเวล80แทนนะฮะ <laughs> ธงแดงโอเคกล่องทอง32 GR ภูทอง คิดเถอะ ขอร้องละ คิดมาเถอะคิดมา คิดมา มาสิ มา สายโล่ครับ ไม่นะโอ้โห กูว่าแล้ว 80นะผมจัด80นะผมว่าตู้นี้มันเป็นตู้จัดแล้วฮะมันไม่ใช่ตู้คิดหรือเลลี่นะครับผมออกแต่จัดนะผมตัวการันตีเนี่ยการันตีตัวหน้าตู้นี่คือจัดล้วนๆเลยนะผมยังไม่ได้ตัวอื่นเลยนะฮะ โอ้ my god
Oh my god.
80ไปสิครับผม มันคือ4ดาว80ตัวแรกใน ID หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะอาจจะใช่ก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปสุ่มบัตรดำโอเค step ฟรีไม่ค่อยหวังอะไรมากนะผมแล้วเราไปลุ้นไอ้การันตี step สุดท้ายกันนะผมว่าจะได้หรือเปล่าอันนี้ล้นเชียข้ามไปเลยฮะ โอเค 1 2 3 4 5ตัวนี้มันจะได้เศษทองนะผมแต่ไม่ได้การันตีตัวหน้าตู้นะธงดำนะฮะ32 GR ภูทอง ไป ขอคิดเถอะนะให้คิดสักตัวก็ยังดีนะผม เริ่มงงแล้วว่าทำไมจัดมันออกมาเยอะขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> มันคือตู้อะไรกันแน่เนี่ย ฮึบโล่นะฮะตัวหน้าตู้ไหมนะ มาแล้วครับผมโอ้โหในที่สุดมันก็มาจนได้นะฮะ ขนาดไม่ใช่ตู้การันตีนะผมแปลว่าเรายังมีลุ้นอีกหนึ่งรอบสุดท้ายนะฮะว่าจะเป็นคิดหรือเปล่านะผมโอ้ในที่สุดมันก็มาแล้วตัวหนึ่ง จะบ้าตาย การันตีนี่ออกแต่จัด <laughs> คิดมานะครับผมตัวแรกมาดูกันที่ step สุดท้ายตัวการันตีขอคิดอีกสัก2ตัวถ้าได้คิดอีกสัก2ตัวนี้สวยเลยนะฮะ จะได้80นะครับผม เอ้ยกลับไปที่หน้าแรกแล้วก็รอให้ banner มันเปลี่ยนเดี๋ยวขอดูคราวนี้ดูชัดๆแต่ว่า banner มันจะเปลี่ยนเป็นอะไรก่อนอ๋อมันจะเปลี่ยนเป็นจัดก่อนนะฮะแล้วค่อยมาเป็นคิดนะโอเคเรารอนะผมเรารอเผื่อมันเพิ่มดวงให้กับคิดนะผมอันนี้เป็นจัดนะรอมันปล่อย skill อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะ พอคิดมาปุ๊บไปเลย skill 2จัดนะครับผม ไป คิด2ตัวคิด2ตัว โอ้โหกล่องดำ ลางไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะผม ธงแดงด้วย32ไหม32อยู่โอเค โอเคโอเค ภูทองนะครับผม ขอ2ตัวน่าจะยากแล้วแบบนี้ผมว่าน่าจะมาการันตีตัวเดียวแต่จะเป็นอะไรนะครับผมมาลุ้นไปด้วยกันนะฮะ อย่างนี้คิดก็ไม่น่าจะ80นะครับผมเศร้าจัง ไปยาวๆไปครับยาวๆไป 2-3 ดาวมายาวๆไปฮะ เอ้ย โล่ครับ คิดมาครับผมสวยงาม หมดหรือยังวะคิดได้แค่70นะผมน่าจะตัวสุดท้ายแล้วปะ ถ้าเกิดมันยังไหลไปต่อแปลว่ามีโอกาสได้อีกตัวหนึ่งนะผม หมดแล้วนะผมโอเค คิดเราก็ได้มาแค่70เท่านั้นเองนะผมน่าเสียดายนะฮะ เอ้ยเศร้าแต่จัดได้มา80นะผมมันคือตู้จัดชัดๆนะผม คิดแล้วก็เศร้านะ โอเคครับเมื่อกี้เราก็ได้บัตรดำมา1ใบนะผมก็เดี๋ยวจะมาสุ่มตู้นี้กันนะผมก็มารอดูนะว่าจะได้ตัวละครหน้าตู้ไหมหรือว่าจะได้เกลือมานะฮะ โอเคมาเป็นตี้ฮะ โอ้โหแบบนี้ไม่มีทางเป็นแชงและเบนแน่นอนฮะ โอ้ข้ามเลยฮะ เปิ้งโล่นะครับอย่าบอกนะว่าคิดออกตู้นี้นะครับผม ลูฟี่โอนิกาชิมะโอเคโอเคยังดียังดีครับยังดี เป็นซับที่ดีด้วยครับผมแล้วก็สามารถเอาไปเล่นในแรงได้ด้วยนะยังไม่เคยมีด้วยนะผมถือว่าใช้ได้นะผม บัตรดำนี่ผมถือว่าไม่เกลือนะยังได้อยู่ โอเคครับก็มาดูผลประกอบการของการสุ่มวันนี้นะผมก็ได้ตัวจัดมาเนี่ย80เลยนะผมแล้วก็ได้คิดมา70นะก็คือได้มา2ตัวนั่นเองนะฮะแล้วก็ได้ลูฟี่แถมมา1ตัวนะผมถือว่าไม่แย่นะผมแต่แค่เสียดายนะผมน่าจะเป็นคิดนะผมที่80นะไม่ใช่จัด80นะก่อนจากกันไปนะผมช่วยฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปนะผมแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองด้วยนะครับผมส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ เจอกัน
出た、負け惜しみ。